โยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะ อันนี้หลักธรรมชุดนี้จะเกื้อกูลมากเพราะทุกคนก็ ไม่อยากจะเป็นทุกข์แต่มันก็เป็นทุกข์เพราะกิเลสกิเลสจะเอาออกไปได้ด้วยข้อปฏิบัติฝ่ายอริยมรรคเท่านั้น ด้วยวิธีการอื่นนั้นกิเลสไม่หมดนะถ้ากิเลสไม่หมดทุกข์ก็ไม่หมดไฟก็ไม่หมดไปจากโลกนี้ฉะนั้นธรรมะชุดนี้จึงเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกมากถ้าไม่มีธรรมะชุดนี้อยู่โลกมันก็จะร้อนเป็นไฟเลยเพราะไม่มีธรรมะเอาไว้ดับไฟนี่อย่างนี้ฉะนั้นจึงต้องจำไว้แม่นแล้วก็ไปปฏิบัติโดยเฉพาะดับไฟในใจของเราก่อน เราจะได้ไม่เอาร่างกายไปตบเขาตีเขาไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนนั้นคนนี้นะแค่เราสงบคนเดียวก็เป็นประโยชน์ต่อคนในครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อคนในที่ทำงานเป็นประโยชน์ต่อ คนทุกทิศที่เราไปพบเข้าแล้วเนี่ยก็เป็นประโยชน์นะดูเหมือนปฏิบัติคนเดียวแต่เป็นประโยชน์สาธารณะเหมือนพระนั่นเองท่านปฏิบัติรูปเดียวนั่นแหละขัดเกลาตัวเองอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าช้าต่างๆพอท่านหมดกิเลสก็เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกทั้งหมดเลยนะอย่างนี้พระอยู่องค์เดียวในป่าอย่างนี้ก็รักษาป่าเอาไว้ได้ส่วนเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ย มีทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เยอะแยะยังรักษาไม่ได้เลยให้พระสู้พระองค์เดียวก็ไม่ได้ให้พระเป็นนั่งปักกลดอยู่องค์เดียวสบายเลยนะรักษาป่าไว้ได้ตั้งเยอะอย่างนี้รักษาชีวิตสัตว์ไว้ได้ก็มากอะไรก็มากอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้เราก็จะเห็นชัดว่า ธรรมะชุดนี้จึงยิ่งใหญ่มากนะ อันนี้นะครับพวกเราจึง ควรฟังแล้วนำไปพิจารณาดูที่สำคัญคือต้องไปท่องก่อนไปท่อง จะได้เทียบเคียงพยัญชนะกับพยัญชนะนะครับแต่พยัญชนะที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้มีแต่ภาษาไทยนะท่านต้องไปตรวจสอบบาลีเมื่อกี้ผมสวดให้ฟังแล้วบาลี ไม่รู้ฟังทันเปล่า นะถ้าฟังไม่ทันก็ในหนังสือทั่วไปมีอยู่แล้วนะก็ไปจดเอาแล้วก็ไปท่องไว้พอท่องไว้แล้วต่อไปก็เป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายต้องไปศึกษาหนังสือที่ผมเขียนไว้ก็มีทุกเรื่องเลยในนี้นะพอศึกษาละเอียดแล้วก็เราก็จำไว้แต่หัวข้อนั่นแหละแต่รายละเอียดตอนศึกษานี่เราเรียกว่าศึกษาอัตถะให้เข้าใจ พอเข้าใจอัตถะแล้วจะได้ปฏิบัตินะ เวลาคนอื่นเขาสนใจธรรมะเราจะได้เทียบเคียงหรือว่าพูดให้เขาฟังว่าต้องหมวดนี้นะแล้วเวลาปฏิบัติก็ปฏิบัติหมวดนี้นะถ้าปฏิบัติเป็นมันลดกิเลสได้พอลดกิเลสได้ปัญหามันก็จะหมดไปเอง แต่ถ้าไม่ได้ปฏิบัติหมวดนี้ไป สอนกันหมวดนั้นหมวดนี้ปัญหามันก็ตามมาเรื่อยเพราะกิเลสคนน่ะมันก็แตกลูกแตกหลานไปเรื่อยแหละนะจะเรียนไปกี่มากกี่น้อยมันก็ถ้ากิเลสยังอยู่มันก็มีปัญหากันค้างอยู่งั้นแหละ นะที่จะหมดปัญหาก็คือมันหมดกิเลสแต่หมดกิเลสก็เลย ต้องใช้ธรรมะชุดนี้ ถ้าพูดสูงสุดก็คือกิเลสจะหมดด้วยอริยมรรคมีองค์8เนี่ยพูดแบบสูงสุดนะครับ ชุดนี้ก็เลยสำคัญมาก นะพุทธบริษัทจะได้เลิกเถียงกันสักทีหนึ่ง ถ้ามีกิเลสมันไม่เลิกเถียงกันนะเนี่ยอย่างนี้ ฉะนั้นหมวดนี้ก็เลยสำคัญอย่างนี้นะครับ นี่คือชุดที่1ที่อ่านให้ฟังนะครับ ต่อไปชุดที่2กล่าวถึงเหตุแห่งการอนุญาตปัจจัย4ที่พระพุทธเจ้าอนุญาตให้ภิกษุฉันอาหารเนี่ย นะ ก็เพื่อจะได้ แม้มีแต่ประโยชน์ไม่เกิดโทษ ถ้าฉันแล้วเกิดโทษพระองค์ไม่อนุญาตให้ฉันนะ ปล่อยให้ตายไปเลยดีกว่านะ อย่างนี้ก็เลยมีคำสอนจนกระทั่งว่า ถ้าฉันแล้วเนี่ยเกิดกิเลสอย่างนั้นอย่างนี้หรือไป ยักยอกหรือไปทำมิจฉาอาชีวะมาฉันเนี่ย สู้ฉันก้อนเหล็กแดงก็ยังไม่ได้ ฉันก้อนเหล็กแดงให้มันตายไปซะยังดีกว่า เพราะอย่างน้อยก็ตายกันชาติเดียว ส่วนทำมิจฉาอาชีวะยักยอกญาติโยมเข้ามาก็ดีหลอกเข้ามาก็ดี มันจะต้องตกอบายไปเกิดตายไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง นะฉันก้อนเหล็กแดงมันก็ตายแค่ชาติเดียว มันไม่เกิดปัญหาอะไร ฉะนั้นถ้าจะทำมิจฉาอาชีวะเนี่ยให้ไปกินก้อนเหล็กแดงยังจะดีกว่า ตายชาติเดียว อย่างน้อยเราก็เป็นคนมีศีลก็ไปสุคติโลกสวรรค์ ศีลจะทำให้คนล่มจมนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าไม่ยอมอด นะพออดอยากขึ้นมาก็ไปหลอกเขามาอย่างนี้มันก็ตกอบายนี่มันอันตรายนี่อย่างนี้ก็มีสอนเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นพระองค์จึง ทรงแสดงเหตุแห่งการอนุญาตปัจจัย4เอาไว้นะ ข้อ182 พระพุทธองค์ตรัสว่า จุนทะเราแสดงธรรมเพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลาย อันจะบังเกิดในปัจจุบันเท่านั้นก็หามิได้ และแสดงธรรมเพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลาย อันจะบังเกิดในอนาคตเท่านั้นก็หามิได้ แต่เราแสดงธรรมเพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลาย อันจะพึงบังเกิดในปัจจุบัน และเพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลาย อันจะบังเกิดในอนาคต นี่เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เป็นคำสอนที่ลึกซึ้งมาก สอนเรื่องอะไรต่อมีอะไรต่างๆนี่ จนกระทั่งบัญญัติข้อบัญญัติต่างๆนานานี้ ก็เพื่อปิดกั้นอาสวะ ในปัจจุบันด้วย เพื่อกำจัดอาสวะในอนาคตที่จะมีขึ้นมาด้วยนะ ที่สอนไม่ให้ทำอย่างนี้ ก็เพื่อปิดกั้น อาสวะหรือสิ่งที่มีโทษไม่มีประโยชน์ในปัจจุบันด้วย แถมอนาคตก็จะกำจัดได้ด้วย ไม่ใช่ให้ทำ แบบนั้นแบบนี้ เพื่อปัจจุบันอย่างเดียวหรือก็เพื่ออนาคตอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นถ้าเป็นชาวโลกอย่างดีก็เอาให้เราขยันไว้ เพื่ออนาคตส่วนปัจจุบันเนี่ยเดี้ยงเลยทุกข์จะตายแล้วอย่างนี้ก็มีบางทีก็ปิดกั้น ทุกข์ใน ปัจจุบันแต่ว่าอนาคตก็กิเลสเข้ามาท่วมไปหมดทุกข์มาเยอะไปหมดส่วนวิธีการของพระพุทธเจ้านั้น ปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะพึงบังเกิดในปัจจุบันด้วยและ กำจัดอาสวะทั้งหลายที่จะบังเกิดในอนาคตด้วยปัจจุบันก็ปิดกั้นได้อนาคต ทุกโทษต่างๆก็จะไม่เกิดนะอย่างนี้ปัจจุบันกิเลสก็ไม่เกิดปิด
กิเลสได้ปิดช่อง
ทางเข้าของกิเลสกิเลสไม่เกิดอนาคตก็ไม่มีโทษตามมาอย่างนี้ทำนองนี้นะแต่ถ้าเราไม่ระวังเช่นการฉันอาหารการรับประทานอาหารเอาง่ายๆพื้นๆนะ เช่นว่าบางคนรับประทานตามความอร่อยทานไปแล้วก็ไม่สามารถปิดกั้นอาสวะได้กิเลสก็เข้ามาเยอะแยะมากมายติดใจในรสอาหารแถมอนาคตก็มีโทษด้วยเช่นเป็นโรคเบาหวานกันอะไรกันอย่างนี้เป็นต้นป่วยเป็นมะเร็งกันอ้วนกัน นะอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้พูดแบบ เป็นภาษาง่ายๆเฉยๆนะแต่ว่าคำว่าในอนาคตนี้หมายถึงชาติถัดไปด้วยแถมความติดใจในรสอาหารความติดนิสัยที่แก้ยากขึ้นไปเรื่อยๆอีกมีเยอะแยะที่จะนำโทษมาให้ แต่ถ้าทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ ปิดกั้นอาสวะในปัจจุบันได้ด้วยคือไม่ติดอาหารในปัจจุบันด้วยทำให้ร่างกายดีด้วยร่างกายเบาสะดวกสบายนำไปปฏิบัติธรรมได้ง่ายด้วยแถม ไม่ต้องมีปัญหายุ่งยากที่จะต้องมาแก้ไขในอนาคตด้วยจะไปปฏิบัติสมาธิจะไปเจริญปัญญาก็สะดวกในชาติอนาคตก็ปฏิบัติธรรมได้ง่ายด้วยไม่ต้องมาแก้ไขนิสัยเสียหรือนิสัยที่ติดมานานมันก็แก้ยากนี่อย่างนี้
ใช้
ในปัจจุบันก็ปิดกั้นไว้ให้อนาคตก็ไม่มีอันตรายนี่อย่างนี้ทำนองนี้นะครับ นี้เป็นเหตุแห่งการอนุญาตปัจจัย ของพระพุทธองค์นะโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ2ประการ ก็คือ1เพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะพึงเกิดในปัจจุบัน อาสวะในปัจจุบันโทษในปัจจุบันก็ไม่เกิด ร่างกายถ้า พิจารณาอาหารอย่างที่พระพุทธองค์แสดงไว้แล้วก็ฉันบิณฑบาตหรือญาติโยมเราพิจารณาแล้วทานอาหาร
โทษ
ในปัจจุบันก็จะไม่มีร่างกายก็จะไม่อึดอัดไม่ง่วงเหงาหานอนไม่มีกิเลสเข้ามาไม่ติดใจในซากเป็ดไก่ต่างๆนะไม่วุ่นวาย และอนาคตก็ ไม่ต้องแก้นิสัยพวกนี้อีกต่อไปเพราะมันสะดวกแล้วนะ แต่ว่าถ้าเราติดอะไรมันก็แก้ยากเช่นนะแต่เดิมไม่มีโทรศัพท์มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพอ ไม่ระมัดระวังใช้สอยแบบไม่ระวังไม่ได้ปิดกั้นทางเข้ามาของกิเลส ทีนี้ โทษก็ติดตามมาเยอะแยะคือติดมันไม่ดูก็ไม่ได้เสียเวลาอย่างนั้นอย่างนี้พอเวลาจะไปทำสมาธิแค่จะปิดโทรศัพท์แค่จะเลิกพูดเลิกคุย ทั้งที่แต่เดิมก็ไม่มีนะแต่ว่าเป็นไงครับเป็นปัญหาเรื้อรังเลยทีนี้นะเนี่ยท่านก็จะทราบว่าถ้าปล่อยอะไรต่างๆมานานนี่มันจะเกิดโทษอย่างไรบ้าง แน่นอนผมยกเรื่องโทรศัพท์มามันก็ความจริงมันก็พอหลีกเลี่ยงได้ง่ายเพราะว่าโทรศัพท์นั้นมันไม่ใช่ปัจจัยสี่ ส่วนที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนก็คืออาหารต้องรับประทาน นะจีวรหรือเสื้อผ้านี้ต้องนุ่งห่ม นะฉะนั้นถ้าไม่ระวังนี่แน่นอนต้องติดแน่นอนเลยอย่างนี้นะครับขนาดเครื่องใช้ที่ไม่จำเป็นเช่นโทรศัพท์ทีวีอย่างนี้เป็นต้นแทบไม่จำเป็นอะไรเลยเราก็ยังติดกันได้นะอันนี้ทำนองนี้ พระพุทธเจ้าจึงได้ ทรงแสดงเหตุแห่งการอนุญาตปัจจัยไว้ ก็คือ 1 เพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะพึงบังเกิดในปัจจุบัน 2 เพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลายอันจะพึงบังเกิดในอนาคตนะ พระองค์จึงได้อนุญาตจีวรเพื่ออย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่อนุญาตเพื่ออย่างอื่น นะให้เพื่อวัตถุประสงค์อย่างนี้ถ้าพูดเหมือนกับเราเป็นพ่อเป็นแม่เช่นให้เงินลูกเพื่อ ไปรับประทานอาหารกลางวันนะไม่ใช่เพื่อ ไป เล่นการพนันอะไรต่างๆนะเดี๋ยวทุกข์จะตามมาฉะนั้นให้เงินเนี่ยก็เพื่อไปซื้ออาหารกินอย่างนี้ก็ ป้องกันหรือปิดกั้นโทษคือความหิวในปัจจุบันได้ด้วยแถมในอนาคตที่จะไปติดการพนันมีไหม ไม่มีด้วยนี่พอเข้าใจไหมครับอย่างนี้อันนี้ยกตัวอย่างกันง่ายๆนะนี่อย่างนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าก็เหมือน พ่อผู้ยิ่งใหญ่ของภิกษุทั้งหลายรวมกระทั่งถึงพวกเราด้วยแหละแต่พวกเรามันลูกอยู่เหมือนจะแหกคอกนิดหน่อยแหกนางไปหน่อย ส่วนพระก็เป็นลูกใกล้ชิดเลยแต่งตัวอะไรดำเนินชีวิตก็เหมือนกันอยู่บ้านเดียวกันเลยส่วนพวกเรา เหมือนจะว่าเป็นลูกแต่อยู่คนละบ้านอยู่คนละเขตนะ ประพฤติปฏิบัติคนละแนวกันพระพุทธเจ้าอยู่ป่าพวกเราอยู่คอนโดนะพระพุทธเจ้า ฉัน นะเฉพาะช่วงเช้าเรานู่น ดึกก็ยังกินอยู่เลยเนี่ยมันก็จะบอกว่าเป็นลูกท่านก็แหมมันลูกนอกคอกเหลือเกินนะดูห่างไกลเกินฉะนั้นลูกอย่างแท้จริงก็ต้องเป็นพระไปก่อนต้องยกตามที่คือลูกนะคำว่าลูกก็คือปฏิบัติตามพ่อตามแม่นั่นแหละนะทีนี้พวกเราจะบอกว่าเป็นลูกมันก็แหมก็เห็นอยู่แล้วว่า แค่วิถีชีวิตที่อยู่ที่อาศัยก็ต่างกันแล้วนะ พระพุทธเจ้าไม่มีเงินในธนาคารสักบาทพวกเรานี่โอ้โหสะสมกันเป็นตันๆเลยอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็ต่างกันมากนะ ว่าถึงผู้ที่ใกล้ชิดก็ต้องเป็นพระภิกษุสามเณรต่างๆ พวกเราก็ตามๆกันไปนะ เกาะกันไปตามลำดับ นะ พระองค์ตรัสว่าจุนทะเราแสดงธรรมเพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะ บังเกิดในปัจจุบันเท่านั้นก็หาไม่ได้ และแสดงธรรมเพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคตเท่านั้นก็หาไม่ได้ แต่เราแสดงธรรมเพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในปัจจุบันและเพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคต เพราะฉะนั้นเราอนุญาตจีวรแก่เธอทั้งหลายก็เพียงเพื่อป้องกันความหนาวป้องกันความร้อนป้องกันสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายและเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะที่น่าละอาย นะพวกเราควรจะไปท่องเอาไว้นะเพราะเสื้อผ้ายังไงก็ต้องใส่อยู่แล้วถ้าพิจารณาแล้วก็ทำใจให้ได้อย่างนี้อยู่เสมอ ก็จะปิดกั้น อาสวะในปัจจุบันด้วยเราจะได้ไม่ติดสิ่งเหล่านี้และต่อไปเวลาเราไปปฏิบัติสูงขึ้นเราก็จะไม่ต้องมาวุ่นวายมาละไอ้พวกง่วงเหงาเฮานอนละไอ้พวกขึ้นอืดเป็นเชื้อราอยู่เนี่ยนะมันละยากเหมือนกันนะ บางท่านคงจะซาบซึ้งแล้วนะและไอ้อืดอาดทั้งหลายเหล่านั้นมันมาจากไหนก็มาจากไอ้ติดกินติดนอนพวกนี้แหละกินต่างๆนี่แหละเนี่ยอย่างนี้ก็คือตอนปัจจุบันเนี่ยก็เกิดโทษด้วยในอนาคตที่จะเอาไปปฏิบัติอีกชาติต่อไปอีกก็ นานต่อไปอีกลำบากเนี่ย ถ้าเป็นพระนี่พระองค์สอนแบบเข้มข้นเลยส่วนญาติโยมเราก็เอาไปปฏิบัติได้เหมือนกันและก็ดีมากด้วยนี่พระองค์อนุญาตปัจจัยสี่ก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะเพื่อปิดโทษในปัจจุบันปิดอาสวะที่จะเกิดในปัจจุบันด้วยและ กำจัดอาสวะกำจัดโทษที่จะเกิดในอนาคตในอนาคตก็จะไม่มีโทษเหล่านั้นเกิดขึ้นมานะเหมือนกับเรา ไม่ใช้โทรศัพท์ ในอนาคตเราจะมีติดโทรศัพท์ไหม ไม่มีเพราะเราปิดไปแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราเปิดโทรศัพท์ตอนนี้ใช้ไปเรื่อย ตอนนี้ก็เสียเวลาตอนต่อไปเป็นไง ก็ติดอีกลองคิดดูสองเด้งเลยเนี่ยอย่างนี้ยกตัวอย่างเรื่องโทรศัพท์มาจริงๆโทรศัพท์ยังพอแก้ง่ายส่วนอาหารเนี่ยยิ่งแก้ยากเพราะยังไงต้องกินเป็นประจำนะเสื้อผ้าต้องใช้เป็นประจำเราจึงต้องรู้หลักใน การปฏิบัติให้ดีๆไม่งั้นไอ้ที่เราใช้เราเกี่ยวข้องเป็นประจำนี่แหละมันจะทำร้ายเรากิเลสก็เข้ามาด้วยและในอนาคตก็โทษเต็มไปหมดด้วยอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้เกี่ยวกับอนุญาตจีวร ต่อไปบิณฑบาต เราอนุญาตบิณฑบาตแก่เธอทั้งหลาย ก็เพียงเพื่อความดำรงอยู่ได้แห่งกายนี้ เพื่อให้กายนี้เป็นไปได้ เพื่อกำจัดความเบียดเบียน เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ ด้วยคิดว่าเราจะกำจัดเวทนาเก่า และจักไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความดำรงอยู่ดำเนินไปแห่งกาย ความไม่มีโทษและความอยู่ผาสุกจักมีแก่เราด้วยประการฉนี้ เนี่ยบิณฑบาตหรืออาหารก็อนุญาตเพื่ออย่างนี้นะ ที่อนุญาตให้ภิกษุทานข้าวเนี่ยเหมือนนั่งโต๊ะเดียวกันแล้วอ้าวแม่อนุญาตให้ลูกทานข้าวได้เพื่ออย่างนี้นะ แต่ถ้าลูกทานเพื่ออ้วนนี่นะ ทานแล้วจะไปนอนเล่น อันนี้อดตายเสียยังดีกว่าลูกเอ้ยเนี่ยพูดถึงประมาณนี้นะ เพราะว่าตายแล้วมันตายชาติเดียวใช่ไหม แต่ถ้ากินเอิบอิ่มอ้วนแล้วนอนตายไปนี่ ต้องไปเกิดเป็นเปรตอีกอะไรอีกเป็นไงครับเนี่ย มันไม่คุ้มกันเลย เนี่ยอย่างนี้ทำนองนี้ นะ พระพุทธเจ้าจึงอนุญาตบิณฑบาตแก่ภิกษุทั้งหลาย เพื่อการนี้โดยเฉพาะ เพราะญาติโยมที่ถวายอาหารพระนี่ก็เพราะว่า นับถือในพระพุทธเจ้านั่นแหละ พระพุทธเจ้าอนุญาตให้ ลูกของท่านให้พระฉันอาหารก็เพื่อการนี้นะ เพื่ออะไร เพื่อความดำรงอยู่ได้แห่งกายนี้ เพื่อให้กายนี้เป็นไปได้เฉยๆนั่นแหละ เนี่ยอย่างนี้ทำนองนี้ อันนี้ก็จะปิดกั้นอาสวะในปัจจุบันได้ด้วย แล้วก็กำจัดอาสวะทุกโทษในอนาคตด้วย ไม่ต้องติดรสอาหาร ไม่ต้องมาแก้ยากนะ พวกเรานี้ เป็นยังไงครับเนี่ยญาติโยมเราเนี่ยบางท่านนี้คงทราบ ว่าเป็นยังไงบ้าง ติดอาหารมาตั้งนานแล้วตอนนี้ก็โอ้โหจะแก้ไขนี่ลำบากลำบนมากนะ เห็นไหมเนี่ย นะ และไม่ใช่เฉพาะชาติเดียวด้วย ชาติต่อไปก็จะติดอาหารเหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนอาหารไป นะ ชาตินี้ก็ติดน่องไก่ ติดซากไก่ ชาติต่อไปก็แล้วแต่อาหาร บางท่านจะติดหญ้าอีกแล้ว กลายเป็นควายไปแล้วเนี่ยก็ติดหญ้า กันนะ นี่ก็มันเป็นกิเลสไง เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะเนี่ยรับประทานอาหารแล้วก็ปิดกั้นโทษไม่ได้เนี่ย มันก็ติดเข้ามาเนี่ยมันแก้ยากไปเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะยิ่งท่านที่จะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ระมัดระวังจะไปชั้นสูงนี่โอ้ยพวกดึงกลับลงมา ล้มเป็นแถวนะเนี่ยอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ นี้ก็อนุญาตบิณฑบาตนะครับ คำเหล่านี้หลายท่านเคยได้ยินแล้วนะ แต่ว่านึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้เรื่องสำคัญมาก ยิ่งใหญ่มากในทางพุทธศาสนา เป็นคำสอนที่ดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นๆ แต่พระพุทธเจ้าสอนสิ่งเหล่านี้เพื่อ ปิดกั้นอาสวะในปัจจุบันให้ ไม่ให้โทษต่างๆมันเข้ามาได้ นะ ฉันอาหารด้วยแต่ได้รับเชื้อได้รับโทษมาด้วยเนี่ย เหมือนกับกินของมีพิษมาด้วย อาหารหล่อเลี้ยงร่างกาย แต่ว่าพิษนั้นไปทำลายจิตของเรา ทานอาหารจนใจเสียอย่างนี้มันดีไหม ไม่ดีเลย ทานอาหารจนใจสะอาดอย่างนี้น่าจะดี มีบ้างไหมคนทานอาหารจนใจสะอาด ไม่มีนะคะ นี่ก็ทำผิดอยู่นี่ไง แต่ถ้าทำถูกก็ใจสะอาดได้ โดยการพิจารณาตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ เห็นไหม กั้นกิเลสได้ด้วย พวกอาสวะในอนาคตก็ไม่มี นำไปปฏิบัติธรรมก็สะดวกง่าย เห็นไหมครับ พระพุทธเจ้าจึง สอนได้น่าอัศจรรย์มากนะ ธรรมวินัยจึง น่า บูชา น่าเลื่อมใส สมชื่อว่าเป็นปาสาทิกะสูตรนั่นเอง สูตรที่แสดงเรื่องที่น่าเลื่อมใส แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะ ก็ยังลึกซึ้งอย่างนี้ ทำนองนี้นะครับ ต่อไปเราอนุญาตเสนาสนะแก่เธอทั้งหลาย ก็เพียงเพื่อป้องกันความหนาว ป้องกันความร้อน ป้องกันสัมผัสแห่งเหลือบยุง ลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย เพื่อบรรเทาอันตรายที่เกิดจากฤดู และเพื่อยินดีในการหลีกเร้น นะ ยินดีในการอยู่คนเดียว เพราะเวลาเราเข้าห้องแล้วก็จะได้ ไม่ไปยุ่งคนนั้นคนนี้ จะได้มีจิตเบิกบานในการอยู่คนเดียว เพราะท้ายที่สุดเราก็ต้องไปคนเดียว ตอนนี้เราก็อยู่คนเดียวให้มีความสุขเบิกบาน จะได้หลีกเร้นทำสมาธิ จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับคนนั้นคนนี้ ทำไงจะไม่ยุ่งเข้าห้องเราไปซะให้เรียบร้อย เนี่ยก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะ อย่างพระเนี่ยท่านเดินเข้าห้องนี่ก็จะได้หลบญาติหลบโยมซะบ้าง ถ้าอยู่ข้างนอกเดี๋ยวญาติโยมก็มาคุยโน่นคุยนี่มันก็ลำบากนะ อย่างนี้ทำนองนี้ ฉะนั้นที่อนุญาตเสนาสนะนี้ ไม่ใช่เพื่อจะได้นอนพักผ่อนสบายนะ ไม่ใช่ว่าจะได้หาความสุขจากการนอน ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าหาความสุขจากการนอนแล้วก็ได้โทษติดมาด้วย กายหายเมื่อยก็จริง แต่ใจเมื่อยหนักกว่าเดิม นะแก้ยากกว่าเดิม เพราะเป็นนอนซะเยอะเลย พอนอนซะเยอะ ทีนี้พอเวลาจะลุกทำสมาธิเป็นไงครับ นอนให้กายหายเมื่อยนะ พอกายหายเมื่อยเรียบร้อยตื่นเช้าไปเนี่ย จิตเมื่อย จะลุกขึ้นมาเดินจงกรมจิตเมื่อย แอ่งแมงแล้ว โยมคิดดูดินะ เห็นไหม มันเสียหายไปหลายอย่าง นะ ท่านที่ได้หัดฝึกภาวนาบ้างคงจะพอรู้จักว่าเราทำผิดเนี่ยโทษมันติดมานะ ฉะนั้นทำสิ่งที่ผิดมีโทษเนี่ยจะให้มันเกิดประโยชน์มันไม่ได้นะ จะต้องป้องกันโทษที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยและในอนาคตจะได้ไม่มีโทษ นะ ก็คือการรู้จักพิจารณาใช้สอยปัจจัยต่างๆเนี่ย ศรัทธาปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าจึงมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองได้ไว เพราะพระพุทธเจ้าป้องกันไว้ให้ทุกกระเบียดนิ้วเลย อย่างนี้เป็นความน่าอัศจรรย์ น่าเลื่อมใส ในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าสอนได้ละเอียดปานนี้ อย่างนี้ก็เหมือนกับ นะบางคนพ่อแม่เป็นคนดีสอนมาตั้งแต่เด็กๆให้รู้จักกราบไหว้พระเด็กๆตอนแรกๆไม่รู้เรื่องแต่ทำตามเข้าไปพอโตขึ้นเอ้าเป็นนิสัยที่ดีซะอีกอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้ก็เหมือนกับพระภิกษุนั่นเองถ้ามีศรัทธาทำตามพระพุทธเจ้าทุกกระเบียดนิ้ว พอเริ่มมีปัญญาความรู้ขึ้นก็ทราบว่า เอ๊ะที่พระพุทธเจ้าสอนทุกประการนี้มันดีต่อเราหมดเลยทำให้เราสะดวกปฏิบัติสมาธิก็ง่ายอะไรก็ง่ายไปโรดเลยนะส่วนคนไม่ได้ทำตามพระพุทธเจ้ามาแต่ต้นนี่งงไปหมดเลยนะอย่างนี้เหมือนคนเกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้นะพ่อแม่พาทำผิดๆเล่นหวยเล่นเบอร์นะมีมงคลตื่นข่าวเยอะแยะพอจะออกมาเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมก็เป็นยังไงครับเนี่ย ไอ้พวกนั้นก็ดึงคาอยู่นะคาคบคาขืออยู่งั้นวนอยู่เนี่ยอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ถึงเรื่องสุดท้ายก็คือเราอนุญาตคิลานปัจจัยเภสัชบริขารแก่เธอทั้งหลาย ก็เพียงเพื่อบรรเทาเวทนาอันเนื่องมาจากอาพาธต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเพื่อความไม่ลำบากเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็คือเหตุผลในการ อนุญาตปัจจัยสี่นะ ก็ไม่ใช่เพื่อปิดกั้นอาสวะในปัจจุบันเท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่เพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคตเท่านั้น ทั้งสองอย่างเลยนะเป็นคำสอนที่มหัศจรรย์มากป้องกันไว้ทั้งปัจจุบันด้วยและในอนาคตก็ทุกข์ต่างๆโทษต่างๆก็ไม่เกิดด้วยไม่มีปัญหาในอนาคตด้วย ปัจจุบันก็หายปวดท้องหายหิวด้วยและในอนาคตก็ไม่ต้องมาแก้นิสัยติดกินติดนอนนี้ด้วยนะอย่างนี้ เข้าไปนอนก็สบายนะที่พักอาศัยก็สะดวกนะร่างกายก็หายเหนื่อยด้วยใจก็ไม่ติดกับที่นอนด้วยแม่มันดีอย่างนี้นะส่วนพวกเราโอ้อยากนอนให้มีความสุขนอนเยอะๆนอนไปซะเยอะก็งัวเงียค้างอยู่นั่นทำไมงัวเงียก็ดิฉันนอนไปตั้ง25ชั่วโมงแล้ว เหมือนเดิมนั่นแหละคาคบคาคืออยู่งั้นแหละ ในปัจจุบันก็ไม่หายนะนอนมากก็งัวเงียเหมือนกันนะร่างกายนี่ไม่ใช่งัวเงียเฉพาะร่างกายสิทีนี้ ใจก็งัวไปด้วยเนี่ยเห็นไหมทั้งโทษทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย อาหารก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกัน นะกินแล้วก็ร่างกายก็ขึ้นอืดไปนะใจก็เสียหายพังไปอีกเพราะความติดในรสอาหารจะแก้ไขก็ยากก็ลำบากนิวรณ์ก็กลุ่มรุมเยอะแยะทำสมาธิก็ไม่ได้ อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเบื้องต้นที่ขยายความนี้ก็ผ่านไป2เรื่องแล้วก็คือธรรมะที่ควรสังคายนาควรสวดควรท่องให้ตรงกันเทียบเคียง อัฏฐะกับอัฏฐะพยัญชนะกับพยัญชนะคือชุดโพธิปักขิยธรรมนั่นเองสำคัญมากอันนี้ทุกท่านก็คงยอมรับอยู่ ต้องไปท่องจำให้ได้ก่อนเสร็จแล้วก็ทำความเข้าใจจะได้ปฏิบัติให้ได้ถ้าคนอื่นเขาไม่เข้าใจก็จะได้บอกเขาและจะได้ปฏิบัติชุดนี้แหละพอหมดกิเลสแล้วก็คงหมดปัญหาไปแหละนะส่วนเรื่องอื่นๆก็ต้องมีเถียงกันบ้างเห็นไม่ตรงกันบ้างมันเรื่องธรรมดานะแต่ถ้าหมดกิเลสแล้วมันคงหมดปัญหาไปแหละ นะและจะหมดกิเลสได้ก็ด้วยบทธรรมชุดนี้เท่านั้นธรรมะอันอื่นมัน ละกิเลสไม่ได้นะนี่อย่างนี้นะต้องอริยมรรคมีองค์8เนี่ยจึงจะละกิเลส
ได้ หลายท่าน
ก็คงได้ยินบ่อยๆนะครับ ชุดที่2ที่อ่านให้ฟังแล้วก็ขยายความไปเมื่อกี้ก็คือเหตุแห่งการอนุญาตปัจจัย ของพระพุทธเจ้าอนุญาตปัจจัยแก่ภิกษุทั้งหลายนี้เพื่ออย่างนี้อย่างนี้นะถ้าเป็นอย่างอื่นแล้วถ้ามีโทษกับพระฉันและมีโทษกับพระคือฉันแล้วทำให้ท่านอ้วนทำให้ท่านอืดนะแล้วก็ใจก็เสียหายก็จะไม่ให้ฉันให้ มรณภาพไปเลยนะจะได้ไปเกิดใหม่ไปฉันอาหารทิพย์ไปเลยไม่ต้องกินแล้วไออาหารหยาบๆเนี่ยปล่อยให้ตายไปเลยอย่างนี้ทำนองนี้แต่ที่อนุญาตเพื่อว่าท่านจะได้หายปวดเมื่อยหายหิวร่างกายเป็นไปได้แล้วก็ ปฏิบัติธรรมชั้นสูงได้ด้วยเนี่ยเพื่อการนี้โดยเฉพาะเนี่ยเป็นอย่างนี้ นะจึงมหัศจรรย์มากนะครับมีความลึกซึ้งในด้านคำสอน ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละแต่ว่าลึกซึ้งอยู่ในนั้น นะครับนี่เป็นเรื่องที่สองที่อธิบาย ยังมีเรื่องที่สามที่อ่านไปแล้วยังไม่ได้อธิบายก็คือเรื่องสุขขันลิกานุโยคคือการประกอบ หมกมุ่นในการเสพสุขนะฉะนั้นถ้าพูดภาษา แบบโลกทั่วไปพุทธศาสนาก็สอนให้พุทธบริษัทนี้เสพสุขโดยเฉพาะพระเนี่ยให้หาความสุขเยอะๆไปเลยเสพสุขแต่ไม่ใช่เสพสุขแบบกามคุณหรือแบบประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เรื่องแล้วก็สุขแล้วก็มีแต่ล่มจมไม่ให้แบบนั้น ให้สุขแล้วไปนิพพานได้ด้วยสุขแล้วเป็นโสดาบันสุขแล้วเป็นสกทาคามีอนาคามีแล้วเป็นพระอรหันต์ด้วยนี่มันดีอย่างนี้นะทางพุทธเนี่ยได้รับความสุขเยอะแยะสอนให้มีความสุขด้วยแถมได้เป็นพระอริยะด้วยนี่จะมีคำสอนไหน ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ไม่มีจึงเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยอธิบายในช่วงต่อไปนะช่วงนี้ก็พักกันสักครู่นะครับ